ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำทัพทีมงานโตเกียวมิวสิกส่งพวงหรีดไว้อาลัยการจากไปของเมรี่ ทางด้านคุณดิวธีรภัทรก็ร่วมส่งด้วย สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง On Air 24 นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air 24 ของเราด้วยนะครับ หลังจากที่เมรี่หนึ่งในทีมงานแพรวพราวแสงทอง ได้เสียชีวิตลงแบบกระทันหัน หลังจากที่มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกนะครับทำให้คนในวงการหมอลำต่างๆเนี่ยออกมาร่วมไว้อาลัยกันเพียบ โดยงานนี้ทางด้านบอสบิ๊กบอสใหญ่แห่งค่ายโตเกียวมิวสิกและก็เคยเป็นอดีตบอสใหญ่แห่งค่ายแสงทองฟินแลนด์ก็ได้ร่วมส่งพวงหรีดไปร่วมแสดงความเสียใจด้วยนะครับ นอกจากบอสบิ๊กก็ยังมีทางด้านน้องโกกิ น้องน้ำตาล แล้วก็น้องซีแกม จากค่ายโตเกียวมิวสิกที่เคยอยู่วงแสงทองฟินแลนด์มาก่อน ก็ต่างพากันร่วมส่งพวงหรีดไปร่วมแสดงความเสียใจกันด้วยนะครับ โดยงานนี้ก็มี FC ของชาวโตเกียวมิวสิกเข้าไปคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก และงานนี้นะครับทางด้านคุณดิวธีรภัทรพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังก็ได้ส่งพวงหรีดนะครับไปร่วมแสดงความเสียใจด้วย ก็ปิดท้ายคลิปนี้นะครับด้วยคลิปของแพรวพราวแล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองนะครับที่ร่วมกันมางานสวดพระอภิธรรมร่างของเมลี่นะครับก็บอกเลยนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ยังไงนะครับทีมงาน On Air 24 ของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเมลี่มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับผมช่วงนี้ก็ ขอทำความเข้าใจกับพี่กับน้องเนาะนะครับเพราะว่าพระคุณเจ้าที่ รับกิจนิมนต์มาสวดอภิธรรมในตอนเย็นของมื้อนี้ มื้ออื่นคือเพิ่นจะไป ทาง ปุระสวดอภิธรรม งานบำเพ็ญกุศลของคุณตาคุณศรีร่วมธรรม แต่จะได้พระคุณเจ้าทางวัดป่าสุนทราราม คำถามลูกหลานผู้เดินอาหารเดินน้ำเดินในเพิ่มเติมได้เด้อนะครับจังไดก็ต้องกราบขอขอบคุณทางหมอลำร้อยล้านคุณแพรวพราวแสงทองพร้อมทีมงานทุกดวงใจเนาะมื้อนี้ถึงแม้ว่าทุกท่านแห่งทีมงานแพรวพราวแสงทองได้สูญเสียบุคลากรอันทรงคุณค่าในวงแพรวพราวแสงทองไปแต่ว่ากำลังใจพี่น้องกะยัง100%เต็มเนาะนะครับงานก็ยังล้นยังเหลือ พอที่จะเติมเต็มผ้าพีผ้านองมวลแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะจังสันแล้วเพราะว่าจะเป็นสายจวดสายบจวดเนาะนะครับสาย <laughs> นี่แหละจะได้กล่าวผู้ใดอยากเซลฟี่กับหมอลำแซ่พังแสงทองนะครับบอกกับลำเด้อนะครับเปิดเดินทางมาหอดมาเดินกันแล้วผู้ค้านะครับจะได้กับแมนอีหลีนั่นแหละเนาะนะครับจังได้กล่าวฝากไว้
แพรวพราวแพรวพราวอยู่ใส่ มันบังคับ เพื่อนทอดเพื่อนทอดแม่แพ้วเพื่อนทอดละเพื่อนทอดแม่แพ้วไปไหนก็แม่สิกลับบ้านขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนเด้อแม่ ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนเด้อแม่ลูกน้องถ่าอยู่ถ่าเบิกเงินจ้า